ประกันสังคมนะครับลงทะเบียนว่างงานแล้ว เงินจะเข้าบัญชีภายในกี่วัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หลังจากที่คุณกดลงทะเบียนว่างงานและรายงานตัวครั้งแรกผ่านออนไลน์ของกรมจัดหางานเรียบร้อยแล้วคำถามที่หลายคนจดจ่อมากที่สุดคือ แล้วเงินเราจะได้เมื่อไหร่นะเพราะว่าพอว่างงานแล้วเราก็ไม่มีเงินใช่ไหมออกจากงานนะครับมันไม่มีงานก็ไม่มีเงิน เพราะนั้นเป็นช่วงที่เราขาดรายได้ เงินก้อนนี้จึงสำคัญมากในการต่อลมหายใจของเรานะครับ เพื่อไม่ให้ต้องรอแบบหวังๆลมๆแล้งๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการโอนเงินว่างงานที่ต้องรู้กัน สูตรคำนวณวันรับเงิน 7-15 วันทำการ แน่นอนโดยปกติแล้วหลังจากที่คุณทำการรายงานตัวในแต่ละงวดแล้วนะครับหรือรวมถึงงวดแรก เงินจะโอนเข้าภายในบัญชีประมาณ 7-15 วันทำการไม่นับรวมเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์งวดที่ 1 มักจะใช้เวลานานที่สุดนะครับอาจจะแตะ 15 วันทำการเลยก็ได้ เพราะเจ้าหน้าที่ประกันสังคมต้องตรวจสอบข้อมูลการออกจากงานกับนายจ้างที่แจ้งเข้ามาในระบบว่าตรงกันหรือไม่ ถ้านายจ้างไม่ได้แจ้งนะครับ เขาอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับ อาจจะต้องตามนะ ของเขามันต้องใช้เวลานะครับงวดต่อๆไปหากข้อมูลนิ่งแล้วหลังกดรายงานตัวของระบบเงินมักจะเข้าเร็วกว่าเดิม เฉลี่ยประมาณ 7-10 วัน เงินงวดแรกอาจจะได้ไม่เต็มเดือนนะครับ อย่าตกใจ หลายคนตกใจว่าทำไมเงินโอนเข้ามาหลักร้อยนะครับ หรือพันต้นๆ ทั้งที่ควรจะได้มากกว่านั้น ประกันสังคมจะจ่ายเงินตามจำนวนวันจริงที่คุณว่างงานจริงนะครับ นับจากวันที่ลาออกถึงวันที่รายงานตัวครั้งแรก ตัวอย่างเช่นนะครับ วันที่ 1 ลงทะเบียนนะครับ วันที่ 2วันที่ 1 ลาออก วันที่ลงทะเบียนวันที่ 2 และรายงานตัววันที่ 10 นะครับ ประกันสังคมจะคิดแค่ 10 วัน ส่วนที่เหลือจะไปทบงวดถัดไปนั่นเอง ปัจจัยที่ทำให้เงินเข้าช้าหรือยังไม่เข้าสักทีก็แน่นอน หากผ่านไป 15 วันแล้วเงินยังไม่เข้า ให้ลองเช็ค 3 จุดนี้ 1. นายจ้างยังไม่แจ้งลาออก นี่คือสาเหตุอันดับ 1 หากบริษัทเก่ายังไม่ลงข้อมูลนะสปส 6-09 นะครับ เข้าระบบประกันสังคมจะไม่สามารถอนุมัติเงินได้ เพราะนั้นก็อาจจะต้อง ไปตามที่ประกันสังคมหรือไปตามที่นายจ้าง 2 นะครับ บัญชีธนาคารมีปัญหา ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อผู้ประกันตน บัญชีถูกปิดหรือไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยตัวเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับบัตรปัจจุบันเราแนะนำให้ผูกพร้อมเพย์ที่รับเงินไว้ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเลขบัตรนะ ลงทะเบียนผิดประเภทนะครับ กรณีลาออกเองแต่ไปกดโดนเลิกจ้างก็ทำให้ข้อมูลขัดแย้งกับ ที่นายจ้างแจ้งมา ก็อาจจะทำให้ยังไม่สามารถ รับเงินได้ วิธีเช็คสถานะของตัวเองนะครับก็คือโทรสายด่วนเลยนะโทรสายด่วนของประกันสังคม 1506 นะหรือเข้าแอป SSO Connect ก็ได้นะครับเข้าไปที่เมนูการเบิกสิทธิประโยชน์นะครับเพื่อดูสถานะการจ่ายหรือเข้าเว็บไซต์ e-service ของประกันสังคมดูรายละเอียดต่างๆก็จะ ทำให้เราสามารถรู้และได้ว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณยังไม่ได้รับเงินเนี่ยแล้วมันปล่อยให้ระยะเวลาเกิน15วันอาจจะต้องตามนิดนึงนะเราจะปล่อย ปละละเลยไม่ได้อาจจะต้องตามนิดนึงนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ6หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกทีนะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือ ฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับเนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลดแนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะคำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บนะครับ สรุปข้อมูลการขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู